สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงเจ้าเจ้าจากเขมรอีสานใต้คนอำเภอโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก่อนออกไปทำงานนะคะ ก็ได้ขึ้นมาบนห้องที่ว่ามีเครื่องออกกำลังกายนะคะ จะออกกำลังกายนิดหนึ่งค่ะ รู้สึกว่าร่างกายเพลียเหลือเกิน แล้ว ตอนเช้าค่ะ ต้องตื่นแต่เช้ามากเลยค่ะ เพราะว่าเสียงรบกวนจากคุณผู้ชายนะคะ ส่วนตัวก็ทำงานบ่าย 2:30แล้วก็เลิก 5 ทุ่ม 6 นาทีนะคะ อาทิตย์นี้เข้ากะบ่าย ทีนี้กว่าจะ ได้ ถึงบ้านนะคะ อาบน้ำทานข้าวแล้วก็ นอนนะคะ กว่าจะได้นอนก็เกือบตี 1แล้วนะคะ พอเรานอน เกือบตี 1แล้วก็แฟนก็จะตื่นตี 5:30 6 โมงเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ก็ เราก็ต้องตื่นด้วยค่ะ เพราะมีเสียงรบกวนก็นอนต่อไม่ได้ ขนาดแสงอาทิตย์ลอดผ่านช่องหน้าต่างม่านหน้าต่างแค่นี้ก็ยัง จะทำให้หลับยากเลยนะคะเพราะมี เสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็ต้องตื่นค่ะ ตื่นแล้วมันก็หลับไม่ลงค่ะ บวกด้วยอาการเพลียของร่างกายด้วยก็ยิ่งแต่หลับยากเข้าไปอีก ก็เลยมาออกกำลังกายดีกว่า ตื่นมาออกกำลังกายดีกว่า ก่อนจะทำกับข้าว แล้วก็อาบน้ำไปทำงานตามปกตินะคะ ก็นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนนะคะ ก็ต้อง สู้ไป วันๆนะคะ ออกกำลังกายบ้างเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ถึงจะอ่อนเพลียยังไงก็ถ้าเราได้ออกกำลังกายมั่งก็อาจจะทำให้ร่างกายเราสดชื่นขึ้นมาบ้างนะคะ ก็เลย ขึ้นมาออกกำลังกาย สักพักหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยลงไปทำกับข้าว กับปลาแล้วก็หาอาหารเช้าทาน กันนะคะ ก็รอตั้งหน้าตั้งตารอนะคะรอ เวลาที่จะได้พักร้อนนะคะ ที่สวีเดนเวลาเราทำงานถ้าเราได้เป็นคนงานประจำนะคะ1 ปีเขาจะให้เวลาเราพักร้อน25 วันนะคะ แล้วเขาก็จ่ายค่าแรงให้เราเต็มอัตราที่ เรา ทำไว้นะคะ ปีหนึ่งก็จะมี2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็พักร้อนช่วงเดือน ปลายเดือนมิถุนาถึง ถึง ปลายเดือนกรกฎาคมแล้วกลุ่มที่สองก็เริ่มจากปลายเดือนกรกฎาคมถึงกลางๆสิงหาประมาณนั้นนะคะแต่ปีนี้ก็จะได้ พักร้อนเป็นกลุ่มแรกนะคะก็โชคดีไปก็ตั้งหน้าตั้งตารอ วันหยุดพักร้อนประจำปีนะคะเพื่อจะได้พักผ่อนให้เต็มที่หน่อย ก็อย่างน้อยแล้วก็ยังได้ชาร์จแบตของตัวเองก็ หน้าร้อนปีนี้คงไม่ได้ไปไหนเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะว่าโควิดนะถึงจะออกไปไหนไกลๆหรือขับรถไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องระวัง เรื่อง การติดต่อของไวรัสโควิดค่ะ เพราะว่าสถานที่ต่างๆก็มีการสุ่มเสี่ยงเรื่องการแพร่เชื้อไวรัสโควิดเหมือนเดิมนะคะ ปีที่แล้วก็พักร้อน รอบสอง พอมาปีนี้ก็เลยได้มารอบแรกค่ะพักร้อนรอบแรกเขาจะสลับกันไปสมมติว่าปีนี้เราพักร้อนเป็นกลุ่มแรกนะคะปีหน้าก็ต้องเจอเป็นกลุ่มที่สองค่ะสลับกันไปแบบนี้ค่ะหมุนเวียนกันไปทุกๆปีนะคะ และทีนี้ปีแรกก็ได้เวลาพักร้อนก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ทำสวนค่ะ3 อาทิตย์เต็มๆทำสวนตัดแต่งต้นไม้ขุดต้นไม้ใหญ่ๆออก คือทำทุกอย่างเลยส่วนมากก็ 80% ก็จะทำคนเดียวนะคะ ทำคนเดียวตลอด ก็มันเหงาด้วยแล้วก็หยุดพักร้อนแล้วก็ไม่ได้ กลับเมืองไทยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ไวรัสโควิดระบาดก็ไม่ได้กลับเมืองไทย ปีนี้ก็ไม่ได้กลับอีกหรอกค่ะก็ต้องอยู่เหมือนเดิมแต่ปีนี้คิดว่าน่าจะได้ออก เที่ยวกับแฟนนะคะก็จะเอา รถนอนค่ะเป็น motorhome ค่ะภาษาอังกฤษก็เรียก motorhome หรือ ภาษาสวีเดนก็ husbil ค่ะเป็นเขาเรียกอะไรอะรถคาราวานใหญ่ๆอะไซส์เหมือนเท่ากับรถบัสเนี่ยค่ะ ปีนี้น่าจะได้ออกไปเที่ยวตรงไหนที่ เป็นธรรมชาติหน่อยค่ะที่ว่าแต่ไม่ไป อยู่รวมกับผู้คนหรือชุมชนเยอะๆนะคะเช่นพวก แคมปิ้งหรือที่มีคนเยอะๆ เราก็อาจจะไปอยู่ในรอบนอกค่ะจะไม่ไปเช่าที่ที่จอด กับ กลุ่มคนเยอะๆค่ะไม่อยากจะ เสี่ยงในจุดนี้นะคะตลอดเวลาเราก็พยายามระมัดระวังตัวเองมาตลอดยิ่งแฟนเป็นบุคคลกลุ่ม สุ่มเสี่ยงมากด้วยคนสูงวัยนะคะ ส่วนเราก็พยายาม รักษาสุขภาพเวลาไปตลาดเวลาไปจับจ่ายซื้ออาหารสิ่งของอะไรก็ จะใส่แมสค่ะปิดปากตลอดแล้วที่ทำงานเราก็ใส่ตลอดนะคะ นั่นแหละค่ะต้องระวังตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็ ไปออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ ปั่นจักรยานแล้วออกกำลังกายหน้าท้องสักนิด เพื่อ ชีวิตจะได้แจ่มใสนะคะจะได้สดชื่นขึ้นมาบ้างนะคะ สู้ค่ะ วันนี้ค่ะตื่นแต่เช้าค่ะ แหกกีตาค่ะมาออกกำลังกายกันเถอะนะคะ ที่จริงก็ไม่อยากตื่นหรอกนะคะแต่ว่า คุณผู้ชายค่ะเขาก็ตื่นแต่เช้าเขาก็จะตื่นประจำของเขาปกติอยู่แล้วเนาะ6 โมง เช้าหรือก็ไม่ก็ตี 5กว่าๆค่ะ ส่วนเรานะคะก็ทำงานค่ะ บ่าย 2:30เลิก 5 ทุ่ม 6 นาที กว่าจะขับรถถึงบ้านมาก็เกือบเที่ยงคืนค่ะ อาบน้ำกินข้าว นั่งพักแรงกว่าจะได้นอนก็เกือบตี 1นะคะ ตอนเช้าก็เหนื่อยล้า คุณผู้ชายตื่นมาก็ค่ะ ก็ ต้มกาแฟกินกาแฟกินอาหารเช้า เปิดทีวีเสียงทีวีเดี๋ยวเดินเข้าเดินออกห้องน้ำ หลังจากเข้าห้องน้ำก็ทำธุระของตัวเองเสร็จเขาก็เปิดตู้ปั้ง เดินไปออกกำลังกายของเขา สักพักใหญ่ๆเขาก็กลับมาค่ะ เปิดประตูอีกค่ะไอเราก็แค่ได้ยินเสียง ก็แก๊กนิดเดียวก็ไม่หลับแล้วค่ะหลับไม่ลงแค่แสงผ่าน ช่องหน้าต่างยัง หลับไม่ลงเลยค่ะโอ้ยชีวิต มาค่ะตั้งสติตั้งสติออกกำลังกายค่ะเรียกแรงตัวเองนะคะ ให้มันได้อย่างนี้นะคะชีวิต <laughs> คนไทยไกลบ้านค่ะสู้โว้ย <laughs> สุดยอดแล้วค่ะ ล้ามากเลยนะคะทำงานก็งานหนักมากเลยนะคะ งานโรงงานไก่ค่ะ พูดถึงหนักก็หนักอยู่ค่ะหนักแล้วต้องรีบเร่งกับเครื่องตลอด เวลาพูดได้ว่าทุกๆวินาทีเลยค่ะ ที่ต้องขยับร่างกายนะคะตอนทำงานนะคะ บางทีถ้ายืนแพ็คไก่ใส่กล่องก็อยู่กับที่นิ่งเข้าไปเลยค่ะ นิ่งเข้าไปยืนจนขาแข็งค่ะ จนตะคริวจะจับขาเลยค่ะ แต่ทำไงได้ก็ต้องสู้ สู้กันต่อไปนะคะ เอาปั่นจักรยานค่ะ อยู่กับที่นี่แหละค่ะ ไม่ออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่าหนาว ทำไงได้เนาะคนเราเกิดมามีชีวิตแล้ว ก็ต้อง พยุงใช้ชีวิตให้ผ่านไปได้ วันๆก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองคนเดียวเนาะ ต้องคิดถึงพ่อแม่ คนที่เรารัก คนที่รักเราด้วย ไหนจะลูกเต้าอีก ก็ต้องสู้ไปค่ะ สู้เพื่อพวกเขาไปค่ะ ตัวเองไม่เท่าไหร่หรอก สู้เพื่อคนอื่นมากกว่า คนอื่นไม่ใช่คนอื่นนะ สู้เพื่อคนในครอบครัว ปั่นไม่ได้นานหรอกนะคะเพราะว่า ปวดขาปวดน่องค่ะที่ต้องยืน ทำงานตลอดจนกว่า ตั้งแต่เริ่มงานจนถึงเวลาเลิกงานนะคะ ปกติก็อยากเข้ายิมนะคะ ยิมก็อยู่ ห่างจากบ้านประมาณ1 กิโลเมตรแค่นี้นะคะ อยู่ข้างทะเลวิวดีมากเลย แต่ชวนเพื่อนๆไปไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเลย สุดท้ายก็ไม่ได้ไป ซื้อเครื่องออกกำลังกายมาไว้ที่บ้าน ออกกำลังกายคนเดียว ดีกว่า แล้วอีกอย่างก็ ค่าใช้จ่าย รายเดือนก็เยอะอยู่นะพูดถึง 300 ถึง 500ต่อเดือน ถ้าจ่ายรายปี ค่าไปออกกำลังกายใน ยิมก็ราคาก็จะถูกลงนะคะถ้าจ่ายรายปี ถ้าจ่ายรายปีเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ไป ทุกวันหรือจะได้ใช้สิทธิ์คุ้มค่าหรือเปล่านะคะ เพราะเอาแน่นอนไม่ได้กับร่างกาย ถ้าเหนื่อยมากๆก็ไม่อยากไปค่ะ อยากนอนมากกว่าอยากเอนหลังมากกว่า โอ้ย เสียง ยกแยกยกแยกนะคะป่ะ จักรยานตัวเนี้ย ซื้อมามือสองค่ะ ซื้อผ่านหน้า Facebook เนี่ยค่ะ เก่าแล้วซื้อมาในราคา300โครน เลิกงานก็ขับรถไปเอาคือไกลมาก ตอนที่เขาลงประกาศขายใน Facebook เหมือนเขาจะปักหมุดไว้ว่า ไปรับใกล้ๆนะคะ แต่พอไป เอาจริงๆนะขับรถไปกับเกือบ2 ชั่วโมง ไปค้นหาบ้านเขาก็ ไม่ใช่เจอง่ายๆนะคะ อยู่ในป่าค่ะ เป็น จักรยานเก่าของ ชาวเดนมาร์กค่ะผัวเมียคู่หนึ่งที่ วัยเกษียณที่เขา มาซื้อ บ้านพักตากอากาศแต่อยู่ในป่านะคะ ในเขตสวีเดนขับรถไปนานมากกว่าจะเจอบ้านเขานะคะ แต่ พอดีเราตกลงใจที่จะซื้อแล้วนะคะ ก็เลยต้อง ขับรถหาบ้านเขาให้เจอแล้วก็ได้ไปหอบหิ้วใส่รถขับ เอามาใช้เนี่ยพังหมดแล้วค่ะ ใช้มาหลายปีเหมือนกันนะคะ แต่ก็คุ้มสภาพยังใช้งานได้อยู่ ในราคา300โครนก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ออกกำลังกายวันละนิดละหน่อยค่ะ เพื่อร่างกายจะได้ แข็งแรงแล้วก็สู้กับ งานหนักได้ในทุกๆวันนะคะ เพื่อร่างกายเพื่อชีวิต ยังไงก็ต้องสู้นะคะ
ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยไกลบ้านทุกคนนะคะ ขอให้มีแรงกายแรงใจสู้ต่อไป และขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เราอยู่ไกลบ้านยังไงก็ต้อง ทำจิตใจให้เข้มแข็งกว่าเก่าหลายเท่านะคะ ใช้สติ แล้วก็ หาทางออกให้ชีวิต ยังไง เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปค่ะ ออกกำลังกายให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายมันได้อะไรมากกว่าที่เราคิด สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ จากขแมคนอีสานใต้คนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามา ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ